รถคันนี้สวยๆเลย ถ้าใครอยากได้อะมารับได้นะทาง KUM มีเยอะเลย ตัวนี้คือเราทำให้ใหม่ด้วยหลายๆอย่างเลย คืองานกิบสวยกิบเลยค่ะ
ความคุ้มค่าที่คุณเลือกได้ KUM รถบรรทุกมือสอง
นี่ก็คือภาพบรรยากาศจริงๆนะคะ ที่แบบมีความสุขกันมารับรถจากทาง KUM นะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยโอ้ยครอบครัวนี้น่ารักมากเลยค่ะ มากันเป็นพ่อแม่ลูกแล้วก็คุณยายนะคะ คือ รถคันนี้สวยๆเลย ถ้าใครอยากได้อะมารับได้นะ ทาง KUM มีเยอะเลย น่ารักมากเลย อันนี้ก็จะเป็น เซลล์พี่พิซซ่านะคะ เป็นคนที่ ดูแลของลูกค้ากลุ่มนี้นะคะ น่ารักมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศกับเซลล์แล้วก็ลูกค้านะคะ น่ารักมาก
น่ารักมากเลยนะ
<laughs> ไปกันสองคน
ให้น้องถ่ายกันสองคนนะคะโอเคค่ะ อีกรูปหนึ่งนะคะ
<laughs> อันนี้
หวาน
<laughs>
หนึ่งสอง โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ขึ้น
<laughs> อันนี้นะคะ ตัวนี้คือเราทำให้ใหม่ด้วยหลายๆอย่างเลย คืองานกิบสวยกิบเลยค่ะ อันนี้คือน้องอยากขึ้นมากๆเลยค่ะ อยากไปดูข้างในแล้ว <laughs> ถ้าใครอยากได้รถสวยๆแบบนี้กิบๆแบบนี้และอยากมีภาพบรรยากาศดีๆแบบนี้ ทักมาหาเราได้เลยค่ะ KUM รถบรรทุกมือสอง
สงกรานต์จะพาทรงซอไปเล่นยกล้ออยู่ที่บางแสนเฮ้ยสงกรานต์จะไปบางแสนแล้วไปเดินควงแขนแล้วก็สาวทรงซอสงกรานต์จะพาทรงซอไปเล่นยกล้ออยู่ที่บางแสนสงกรานต์จะไปบางแสนแล้วไปเดินควงแขนแล้วก็สาวทรงซอ สงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์จะพาทรงซอสงกรานต์